ดีครับตัวนี้พัดลมปีก ปรับหน้าเตาได้ครับผมปรับสูงต่ำได้ ปีกถอดได้ครับผม สองข้างเลย ตัวนี้เป็นพัดลมไฟบ้านครับผม ไฟบ้านเสียบไฟบ้านครับ ปรับสูงต่ำปรับหน้าเตาถอดปีกได้ตัวนี้
ถอยออกมาแล้วก็วนดูรอบตัว วนข้างหลังแค่แบบดูไกลๆรอบเรือ ถอยมาไกลๆเลย
เป็นขาคู่ครับตัวนี้ เสียบไฟบ้านครับผม